สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาลจ้า สวัสดีจ้ายายนุ้ยหัวล้าน
ยายนุ้ยหัวล้านสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า
บ่ต้องมาใกล้ยายนุ้ยเด้อไหมอ่ะ นี่ก็เสียงดังแล้วจ้าเดี๋ยวพี่น้องเขาสิตื่น
นี่ พี่น้องจ้า มื้อนี้กับสองคนพี่น้องสองสีพี่น้องบ่ได้ขึ้นไลฟ์พี่น้องจ้าเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆจนลืมว่าเบิ่งเวลาแล้วแม่งเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆพี่น้องจ๋าเบิ่งคลิปเอาเนาะพี่น้อง ฝากเบิ่งคลิปช่องต้าวลูกตาลกับยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อยายนุ้ยคลิปเลาปังอีหลีจ้ะเดี๋ยวสอบถามเลาก่อนมื้อวานนี้เบิดมื้อพี่น้องจากคลิปบุมื้อวานเนี่ย สอบถามความมันรู้สึกเลาก่อนเลาสิเป็นจั่งใดอะมื้อเนี่ย ยายนุ้ยมื้อวานนี้เป็นจั่งใดคืออั่น
จ้า
โพดโพบักโมบักแตงแท้อันยอดวิวกับอันคลิปน่ะคือโพดโพแท
ไอ้อันนั้น้ ยอดวิวกับขอบก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยจ้าเด้อที่เข้ามารับชม ไอ้คลิปให้ยายนุ้ยหัวล้านถึงสิเป็นคลิปขอหลอกแค่แหล่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไอ้ให้ว่าเป็นคลิปขอหลอกแค่แหล่ซะเพราะว่ายายนุ้ยเฮ็ดคลิปเดียวบ่จบพี่น้องก็คือว่าอยากให้พี่น้องเห็นแบบว่าความเป็นจริงไปนำกันเลยเนาะจ้าเพราะว่ายายนุ้ยเฮ็ดคลิปบ้านๆยายนุ้ยตัดต่อบ่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ขอบอกไว้เพราะว่ายายนุ้ยก็เฮ็ดขอหลอกแค่แหล่ยายนุ้ยก็ดีใจอยู่ที่มีพี่น้องเข้ามารับชมให้ยายนุ้ย
อ่า อ่า
ก็ถามว่าเมื่อยบ่ยายนุ้ยก็บ่เมื่อยดอกจ้าก็ดีใจเนาะดีใจนำน้องหลายหลายกว่าพี่น้องเพราะว่าขอบคุณ FC พลังเงียบอีกเที่ยนึงเลยจ้าเด้อที่ให้น้องเตยกับไอ้คำมอดเรามีพื้นเป็นตานั่งว่าซั่นเนาะพี่น้องดีกว่าเก่าหลายเติบขอบคุณหลายๆจ้า จ้า
แล้วก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่นแนะนำว่าให้ยกเหล็กขึ้นนำเนาะพี่น้องเนาะอัน
จ้า
เพิ่นสร้างเพิ่นก็ลืมอีหลีล่ะพี่น้องจ๋าเนาะ อันแล้วเพิ่นก็ยกขึ้นแล้วเพราะว่าพี่น้องมีหลายๆท่านโทรมาบอกจ้ะก็ได้ยกขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋ายกขึ้น
แล้วก็
อ่า
จ้ายกอยู่เด้อสร้างยกอยู่จ้าเนี่ยสร้างยกอยู่แต่ว่ายายนุ้ยบ่ค่อยได้ไปโฟกัสหม่องตรงสร้างที่ว่าเพิ่นสิยกขึ้นบ่ยกยายนุ้ยอยากให้เห็นบรรยากาศแบบว่าทั่วๆไปจังซี่นะพี่น้อง
ยกอยู่จ้ะ จ้ะ
แล้วมี อีกอย่างนึงก็ขอบคุณนะจ้ะ
ต้องขอบคุณเด้ที่เพิ่น
จ้าขอบคุณที่พามาบอกจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ทักมาบอกเราเพราะว่า อะ ช่างก็ตื่นเต้นคน
จ้าสร้างก็ตื่นเต้นนะสร้างบ่เคยออกกล้องพี่น้อง
เจ้าของ เออ อันเจ้าของอันเตยก็ตื่นเต้นพี่น้องจ๋าห่าลางเทื่อก็บ่ได้บอกเพิ่นพอดีหลายๆท่านทักเข้ามาโทรเข้ามาเนาะพี่น้องดีที่เราบ่ทันได้เทไปหลายกว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะยกอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ยกไปเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง
ยกจ้า
อันรถแรกน่ะบ่ได้ยกพี่น้องจ๋าต้องขอบพระคุณหลายๆที่ทุกท่านเห็นคลิปแรกไปแล้วทักเข้ามาบอกจ้ะได้ยกเด้อพี่น้องเด้อช่างเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ลืมเพิ่นตื่นเต้นว่าได้ออกกล้องพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าในความรักความห่วงใยความเมตตาความหวังดีจากทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
นั่นละแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอาหารและเครื่องดื่มเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยจ้าคุณแม่เล็กเนาะจ้าเนาะ
จ้า กับคุณ
คุณแม่เล็กสนับสนุนเรื่องกับ
กับไอ้คุณเดช
เรื่องกับข้าวแล้วก็ไอ้คุณเดชก็ขอบคุณนะจ้าเด้อไอ้คุณเดชขอบคุณเรื่องเครื่องดื่มจ้า
จ้า ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ส้มหมูส้มเนื้อนำ
สมญาที่ให้สร้างเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
ก็ขอบคุณยายนุ้ยก็ขอบคุณทุกทุกคนทุกกำลังใจถึงบ่ได้สนับสนุนนี่หยังก็สนับสนุนแรงใจเข้ามาเบิ่งแรงกายเข้ามาเบิ่งเสียเวลาเสียสละเข้ามาเบิ่งยายนุ้ยคลิปยายนุ้ยเนี่ยพี่น้องมื้อวานเนี่ยได้อยู่ดอกจาก8 9คลิปหรือ10คลิปนี่หลายคลิปนึงลงมาบ่ได้มาลง <laughs> ผู้ลางคนมันว่า
สู้ชี
ข่อยเบิ่งเจ้าลงมาข่อยก็เบิ่งเอาข่อยบ่ยอมแพ้เจ้าดอกซั่นว่าน่ะ
พี่น้องเมื่อวานนี้เลาสู้ชีวิตคักอีหลียายนุ้ยเลาถ่ายทุกช็อต ถ่ายทุกช็อตเลยจ้ะแต่โอ๊ยแต่นั่งเบิ่งเลาพี่น้องจ๋าแต่
จ้ะ
ก็เฮ็ดช่วยอั่นหม้องนั้นหม้องนี้ขอลอแคแลเนาะเก็บหม้องนั้นเก็บหม้องนี้ขอลอก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะเมื่อวานนี้ยายนุ้ยลงรัวๆโอ๊ยขอบคุณทุกท่านที่เข้าไปรับชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
เป็นกำลังใจให้ช่องต้าวลูกตาลนำแล้วก็แนะนำ สิ่งต่างๆที่ทุกท่านถ้าเราบ่นำเสนอไปจั่งซี้เพิ่นก็บ่เห็นความผิดพลาดของเราเนาะเราก็บ่รู้ว่าความผิดพลาดของเราคือหยังเนาะ
แม่นแม่น แม่นจ้ะแม่น
ต้องขอบพระคุณเพิ่นเดะ
ขอบคุณจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกท่านนะจ้ะบ่ว่าสิมาติหรือมาชมเนาะ
แม่น
สิติสิชม ช่องยายนุ้ยหัวล้านยินดีรับฟังทุกคนทุกท่านนะจ้ะเด้อ
ช่องต้าวลูกตาลคือกันจ้า
จ้าช่องเจ้าตาลูกตาลก็ยินดีรับคำติชมทุกอย่างอ่ะพี่น้องว่าเป็นหยังค่ะบอกมาเลยตีมาเลยค่ะผู้ใดชอบบ่ชอบจังไหนก็เว้ามาได้จ้ะบ่เป็นหยังจ้า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ จ้าต้องนี่ล่ะ
เพราะว่ายายนุ้ยหัวล้านก็
คนเรามันต้อง
จ้าเป็นช่องน้อยๆพี่น้องกับต้าลูกตาลต้าลูกตาลก็ใหญ่ก็ยายนุ้ยเติบ2เท่า3เท่าอยู่เพราะว่ายายนุ้ยก็เป็นช่องน้อยๆจ้า ก็น้อยน้อยสิมีคนเข้ามาเบิ่งยายนุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าวัง2มื้อยายนุ้ยดีใจหลายจ้ายายนุ้ยดีใจหลายที่มีทุกท่านมาให้กำลังใจยายนุ้ยหัวล้านแล้วก็ มารับชมคลิปยายนุ้ยหัวล้านเพราะให้ยายนุ้ยนี่มีกำลังใจที่ไทยให้พี่น้องเบิ่งอีกคันมีงานด่วนงานหยังเข้ามา
อะ
เดี๋ยวยายนุ้ยสิด่วนกว่าหมู่เลยพี่น้อง
เอา อั่นถามอีกแหน่จ้าว่าอั่น เมื่อยบ่มื้อวานเนี่ยที่เพิ่นมาเทแล้วก็เฮ็ดคลิปออกไปให้พี่น้องเราเบิ่งแล้วก็ ยอดวิวขึ้นรัวๆๆแบบสิเป็นจั่งใดเมื่อยบ่หรือจั่งใด
โอ้ถามว่าเมื่อยบ่ ยายนุ้ยบ่เมื่อยดอกพี่น้องขึ้นภูเมื่อยกว่านี้ นี่เว้าจากใจจริงเลยจ้ะพี่น้องยายนุ้ยบ่เมื่อยเลยคือว่ายายนุ้ยดีใจที่ได้ทำคลิปเนาะ
เจ้าสิเป็นจั่งใดเจ้ายืนค้ำแอวเบิ่งเพิ่นซื่อๆ <laughs> พี่น้องอันนี้คนถามเรานี่ดักคอเราพร้อมเด้แม่นเตยเด้พี่น้อง <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องจ๋าพี่กับน้อง
จ้า
บ่เมื่อยดอกเนาะหวานเนี่ยม่วน
บ่เมื่อยจ้ะบ่เมื่อยบ่เมื่อยคือขึ้นภูดอกเพราะว่า
ม่วนเนาะเมื่อวานเนี่ยเนาะ
ยายนุ้ยขึ้นภูเมื่อยกว่านี้จ้ะหาเห็ดก็เมื่อยกว่านี้ เนาะขอบคุณหลายๆจ้ะยายนุ้ยดีใจที่ว่า ให้ทุกท่านได้ชม ได้อัพยายนุ้ยได้อัปเดตไปให้เบิ่งทุ
ทุกขั้นตอน
กขั้นตอนคือว่ารถมาคันใดยายนุ้ยถ่ายรถมาคันใดยายนุ้ยถ่ายจังซี่นะอาจสิบ่ตอนอาจสิว่าคลิป
แม่น
คลิปเดียวบ่จบแม่นบ่
บ่ได้รวบรัดคลิป
บ่ลงคลิปเดียวจบ คือว่ายายนุ้ยลงไปเทื่อละคลิป คือว่าเทื่อละเที่ยวรถที่เข้ามา คือว่าอยากให้รู้ว่าได้ส่ำนี้เด้อ ได้ส่ำนี้เด้อ ไปพร้อมๆ กันน่ะแหมพี่น้อง
แม่นค่ะ
เฮาบ่ต้องว่าตัดไปซั่นตัดไปนี่ให้มันแล้วจบแค่คลิปเดียวดอก มันบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
ดีเด้อล่ะเนาะพี่น้องจ๋า ได้เห็นแต่ละขั้นตอนที่ยายนุ้ยลงไว้
จ้ะ
เตยก็เพิ่งได้เข้ามาเบิ่งคลิปคือกันจ้ะ คลิปที่พวกเตยลงไว้ บางคอมเมนต์ที่บ่ได้อ่านเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายๆ ท่านที่โทรเข้ามาบอกเนาะยายเนาะ
แม่น
ให้เฮ็ดอันจั่งซั้นเด้อ จั่งซี้เด้อ จั่งซี้จ้ะ
จ้ะ
น้อมรับเด้อพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้บ่ได้เข้าไปอ่านอันคอมเมนต์อีหลีจ้ะ ต้องขออภัยทุกๆ ท่านเนาะ แล้วก็ท่าน ส่วนมากที่เพิ่นว่า เพิ่นก็จะรู้ว่าเราบ่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะ เพิ่นเลยโทรมาส่วนตัวจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าอันยกอันนั้นแหน่เด้อ เฮ็ดหม่องนั้นหม่องนี้
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆ จ้า ค่อยๆ เฮ็ดไปเนาะจ้า
ขอบคุณหลายๆ ความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ขอบคุณหลายๆ ยายนุ้ยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ยายนุ้ยก็ดีใจ ดีใจอีหลี แต่ว่ามื้อวานนี้ยายนุ้ยขอโทษเด้อ ขอโทษอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ยายนุ้ยบ่ได้ตอบเมนต์จักคลิปเลยจ้า ขอโทษหลายๆ จ้า แต่ว่าก็ไปกดหัวใจให้อยู่เด้อพี่น้อง เห็นทุกคอมเมนต์ อ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่ายายนุ้ยตอบบ่ทันอีหลี มื้อวานนี้ขอโทษ ขออภัยอย่างสูงจ้า จ้า ให้อภัยยายนุ้ยแหน่เด้อ ยายนุ้ยสำนึกผิด อันบ่ทันจ้า
<laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นช่องต้าวลูกตาลหรือช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้ะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาสอบถามความรู้สึกยายนุ้ยซื่อล่ะ มื้อวานนี้ลาวลงคลิปรัวๆ ลาวเมื่อยบ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่น้องเฮาเห็นความเคลื่อนไหวของสถานที่ที่เทพื้น กะหน้างานมันเป็นจั่งใดพี่น้อง แล้วก็ทุกท่านได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ ต้องขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พบพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง ฝากช่องต้าวลูกตาล channel นำแน่ ช่องยายนุ้ยหัวล้านนำพร้อม ฝากไปกดไลค์กดแชร์ ฝากไปกดเบิ่งคลิปให้นำเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า
รักนะ จุ๊บจุ๊บ